สวัสดีนะครับวันนี้พบศิษยาภิบาลนะครับในวันพุธ ที่ 18 นะครับ ตุลาคมพระธรรมสดุดีบทที่ 78 ก็หัวข้อผมตั้งว่าคุณ ความดีของพระเจ้าและความอกตัญญูของอิสราเอล ทำไมหัวข้อนี้จึง ออกมา พูดถึงในภาพที่พระเจ้าแสนดีแต่ในด้านการตอบแทนอิสราเอลต่อความดีของพระเจ้ากลับเป็นความกตัญญูอกตัญญูหรือทำสิ่งที่ ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้านะครับ ให้เรามาดู นี่เป็นประสบการณ์ที่อาสาฟเขียนขึ้นในความรู้สึก ท่านเห็น ความล้มเหลวในชีวิต ของชนชาติอิสราเอล นะครับท่านประพันธ์บทเพลงนี้ขึ้นมา ผมเองให้ข้อคิด กับพวกเรา ทั้งหมด3ข้อคิดข้อคิดประการที่1คืออาสาฟเชิญชวนอิสราเอลให้ตั้งใจฟัง อยู่ในข้อที่1ถึงข้อที่8ฟังคำสอนฟังคำอุปมาและคำปริศนา นะครับซึ่งพูดถึงเกี่ยวข้องกับพระราชกิจของพระยาเวห์ ฤทธานุภาพของพระยาเวห์และการอัศจรรย์ที่พระยาเวห์ทำทั้งหมดเหล่านี้เป็นสิ่งที่ อาสาฟกล่าวอ้างถึง อดีต ที่พระเจ้าได้ทรงกระทำ กับอิสราเอลในการช่วยปลดปล่อยและกู้อิสราเอลจากการเป็นทาสที่ประเทศอียิปต์โดยทำการมหัศจรรย์ต่างๆมากมายและ รวมทั้ง สิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำขณะที่อิสราเอลเดินทางอยู่ในถิ่นทุรกันดาร 40 ปีและเข้าไปในแผ่นดินคานาอันด้วย การพูดคิดทบทวน นะครับบ่อยๆนั้นมีประโยชน์อะไรครับนั้นก็อยู่ในจุดประสงค์นี้ครับก็คือเพื่อตนเองจะได้รู้เพื่ออิสราเอลจะได้รู้ ไม่ลืมเพื่ออิสราเอลจะได้สอนลูกหลาน แล้วเพื่อลูกหลานจะได้ตั้งความหวังหรือมีความหวังนะในพระเจ้าในเป็นผู้ช่วยเขากู้เขาให้รอดจากศัตรู แล้วสิ่งที่สำคัญคือไม่ลืมและไม่ทำผิดนะครับแต่ตรงกันข้ามอิสราเอลกลับกระทำความผิดแม้ว่าเขาเอง รู้นะครับแล้วก็ได้ฟังมามากมายนะ ให้เรามาดูบทเรียนในส่วนจุดนี้ก่อน พวกเราที่เป็น พ่อแม่เราควรที่จะสอนนะครับเล่า หรือแบ่งปัน นะ สิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำในชีวิตของเราและ รวมทั้ง เราควรที่จะพูดแบ่งปันคำสอน ต่างๆในพระคัมภีร์ให้กับทำไมครับให้กับลูกและกับหลานของพวกเรา เพื่อเขาจะได้เติบโตขึ้นโดยไม่หลงจากทางของพระเจ้าไป อันนั้นเป็นบทเรียนที่หนึ่งนะการพูดบ่อยๆการเล่าเรื่องเป็นลักษณะนิสัยคำสอนของคนยิวในสมัยนั้น ซึ่งพ่อแม่จะเรียกลูกๆมานั่ง นะครับเป็นวงกลมหรือในครอบครัว แล้วเขาก็เล่าเป็นเรื่องต่างๆสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำ โดยเฉพาะหัวใจสำคัญก็คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำในอียิปต์ที่เคยช่วยเขาปกป้องเขาทำการอัศจรรย์ต่างๆในประเทศอียิปต์นะครับจนกระทั่งนำเขามาอยู่ในแผ่นดินแห่งพันธสัญญา นะอันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่คริสเตียนควร นะในคริสตจักรศิษยาภิบาลผู้นำควรที่จะกระทำ นะครับในการที่จะสอน นะครับแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าเพื่อที่จะไม่ให้สมาชิกทำไมครับลืม และเพื่อไม่ให้สมาชิก ไม่กระทำความผิดบาปนะครับ แต่ว่าแม้ว่า ในช่วงตอนที่สองเนี่ย ปรากฏว่าอิสราเอลนั้นก็ตอบสนอง นะสิ่งที่พระเจ้าได้กระทำในด้านตรงกันข้าม หัวข้อที่สองผมใช้คำว่าอิสราเอลดื้อดึงและกบฏต่อพระยาเวห์ บรรยายตั้งแต่อยู่ในข้อที่9เป็นต้นไปจนกระทั่ง นะถึงข้อที่66นะ จะวนเวียนอยู่ในวัฏจักรนะที่พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกถึง4ครั้งด้วยกันหรืออาจจะมากกว่านั้นถ้าเราอาจจะดู นะครับครั้งที่1เนี่ยอิสราเอลทอดทิ้งพระเจ้าอยู่ในข้อที่10ถึงข้อที่11ไม่ได้รักษาพันธสัญญาปฏิเสธที่จะเดินตามพันธบัญญัติลืมกิจการลืมการอัศจรรย์ นะ แต่พระเจ้าก็ทรงสำแดงพระคุณงามความดีอยู่ในข้อที่11ถึงข้อที่16และครั้งที่2อิสราเอลก็ดื้อดึงและกบฏอีก อยู่ในข้อที่17ถึงข้อที่31แต่พวกเขาก็ยังทำบาปมากยิ่งขึ้นเห็นไหมแทนที่จะ ยำเกรง ลดปรับปรุงตัวทำตัวให้ดีขึ้นทำบาปให้น้อยลงแต่เขากลับทำบาปมากขึ้นพระเจ้าก็ทรงกลิ้วและสำแดงความดีให้กับพวกเขาอยู่ในข้อที่21ข้อที่31แล้ว วัฏจักรที่3อิสราเอลก็ดื้อและกบฏอีก ถึงมีเรื่องทั้งสิ้นนี้หมายถึงสิ่งที่ พระเจ้าได้กระทำกับเขาพวกเขาก็ยังทำบาปอยู่ในข้อที่32ที่พูดไว้ แล้วข้อที่38พระเจ้า ทรงพระกรุณาและอภัยให้กับเขาแต่คำว่ากรุณาอภัยนี้หมายถึงไม่ได้ทำลายเขาทั้งหมด นะแต่ลงโทษเขา นะครับแล้ววัฏจักรครั้งที่4คืออิสราเอลดื้อดึงและกบฏอีกอยู่ในข้อที่56ถึงข้อที่66แต่ท่านทั้งหลายยังทดลองและกบฏต่อพระเจ้าผู้สูงสุด แล้ว พระเจ้าก็ทรงกิ้วและในที่สุด อนุญาตให้ อิสราเอลต้องตกไปเป็นเชลย อันนั้นเป็นอาจจะเป็นภาพที่อาสาฟเห็นแล้ว เห็นการพระพิโรธการลงโทษของพระเจ้า แล้วทำไมครับอาสาฟเอง แล้วแก เห็นความประพฤติ ชีวิตของอิสราเอลในบทเรียนอะไรครับที่เราได้เห็นนะครับชีวิต ของอิสราเอล ในยุคพระคัมภีร์เดิมหรือพันธสัญญาเดิมนี้เนี่ย มนุษย์เนี่ยเป็นผู้ที่ มีความอ่อนแอและล้มเหลว ในด้านศีลธรรม เรา เห็นว่า พระเจ้าเนี่ยทำไมครับช่วยเขาแต่เขากลับทำไมครับทำบาป นะครับอาจจะดีช่วงหนึ่งแล้วก็กลับมาทำบาปเมื่อพระเจ้าตีสอนให้ความทุกข์มาเขาเรียกร้องกลับใจ แล้วก็กลับไปทำบาปนี่เป็นวัฏจักรวนเวียนที่เป็นสภาพของชีวิตของคน ที่อยู่ในพันธสัญญาเดิมแต่ขอบคุณพระเจ้าครับ มนุษย์มีความอ่อนแอพระเจ้าจึงเข้าใจ และพระเจ้าก็ได้ทำไมครับ ได้ส่งพระเยซูคริสต์เจ้ามาในพันธสัญญาใหม่ นะ โดยความเชื่อเราบังเกิดใหม่เรามีชีวิตใหม่ เรามีธรรมชาติของพระเจ้าที่และการช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะครับบวกกับพระวจนะของพระเจ้าที่เราสามารถหาอ่านเองและมีผู้รับใช้ศิษยาภิบาลพี่เลี้ยงคอยดูแลเรา เราคริสเตียนสามารถดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะเหนือบาปได้ ผมพูดอีกครั้งหนึ่งครับชีวิต คริสเตียนในยุคแห่งพันธสัญญาใหม่เราสามารถ ดำเนินชีวิตที่มีชัยชนะ นะครับที่อยู่เหนือบาปหรือธรรมชาติบาปได้ นะครับโดยการช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยพระวจนะที่เราได้ ฝึกฝนวินัยชีวิตและโดยการช่วยเหลือของ พี่เลี้ยงนะครับฝ่ายวิญญาณและผู้รับใช้ของพระเจ้าและอื่นๆอีกนะครับ สุดท้ายข้อที่3ผมใช้คำว่าพระเจ้าสำแดงคุณงามความดีโดยเลือกผู้นำและสถานนมัสการ ซึ่ง พูดถึงในบทเดียวกันข้อที่67ถึงข้อที่72พระเจ้าได้เลือกดาวิด นะไม่ใช่เลือก เอฟราอิมเอฟราอิมเป็นตัวแทนของอิสราเอล แต่ว่าเลือกดาวิด เผ่ายูดาห์นะครับที่เป็นผู้นำ เพื่อที่จะ เป็นกษัตริย์ ซึ่งเป็นภาพเล็งถึงวันในอนาคตพระองค์จะส่ง กษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่กว่าดาวิดนั่นก็คือพระเยซูคริสต์ที่จะมาเป็นผู้นำ พวกเขา นะครับและปกครองพวกเขาในยุคพันปีนะครับ แล้วไม่เพียงเท่านั้นพระเจ้าสร้างพระวิหารเป็นสถานนมัสการหมายความว่าอย่างไร เพื่อเขาเองจะได้มีสถานที่ที่รวมกัน เพื่อเขาเองอิสราเอลจะมีโอกาสได้มา ใช้ชีวิตเรียนรู้พระคำของพระเจ้าในพระวิหารของพระเจ้าโดยมีมหาปุโรหิตผู้เผยพระวจนะที่คอยอบรมสั่งสอนเขา ในเพื่อเขาเองจะดำเนินชีวิตที่ทำไมครับที่ มีอำนาจมีชัยชนะอยู่เหนือบาป ทั้งหมดเหล่านี้นะครับเป็นการที่พูดถึงชีวิตก่อน ในยุคของพระคัมภีร์เดิมแต่ในพระคัมภีร์ใหม่พันธสัญญาใหม่นั้นพระเจ้า พระองค์ทรงให้คริสตจักรและคริสตจักรมีผู้เลี้ยงศิษยาภิบาลที่จะคอยดูแลชีวิต นะครับของพวกเราทุกคน ฝ่ายวิญญาณขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำพระวจนะของพระองค์นะครับ ในวันนี้